สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สารคดีเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ชุด นารีรัตนาเจ้าฟ้าสิรินธร วันนี้เสนอแนวทางในการพัฒนากลุ่มอาชีพประชาชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริค่ะ
จากพระราชดำรัสของสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี และจากการวิเคราะห์จุดแข็งจุดอ่อนทำให้กำหนดเป็นแผนพัฒนากลุ่มอาชีพประชาชนในถิ่นทุรกันดารตามพระราชดำริดังนี้ เพื่อส่งเสริมให้ประชาชนรวมกลุ่มกันประกอบอาชีพเสริม ส่งเสริมให้สมาชิกมีความเข้าใจ เห็นคุณค่าในการรวมกลุ่ม และสนับสนุนการจัดตั้งกลุ่มอาชีพใหม่ หรือเพิ่มจำนวนสมาชิกของกลุ่มอาชีพขึ้น เพื่อพัฒนาศักยภาพของกลุ่มอาชีพทั้งด้านการผลิตและการบริหารจัดการกลุ่ม โดยมุ่งพัฒนาให้สมาชิกของกลุ่มอาชีพแต่ละคน มีรายได้เฉลี่ยจากการเข้าร่วมโครงการไม่น้อยกว่า สามพัน บาทต่อคนต่อปี เพื่อพัฒนาการตลาดของกลุ่มอาชีพในถิ่นทุรกันดาร ทั้งตลาดท้องถิ่นและตลาดประจำ ให้มีตลาดรองรับสินค้าของกลุ่มอาชีพประชาชน ให้สอดคล้องกับจำนวนสมาชิกและรายได้ที่เพิ่มขึ้น และเพื่อเสริมสร้างความรู้ทักษะโดยเน้นการทำงานเป็นกลุ่ม และศึกษาดูงานอบรมอย่างต่อเนื่อง สร้างจิตสำนึกในการทำงานร่วมกัน รวมถึงสร้างให้เห็นถึงคุณค่าของการดูแลรักษาอุปกรณ์เครื่องมือต่างๆ ร่วมกัน เพื่อผลประโยชน์ของส่วนรวมครับ จากแนวทางการพัฒนาทำให้เกิดผลิตภัณฑ์ของกลุ่มอาชีพมากมายครับ วันนี้พวกเราลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ